ก็เดี๋ยวจะพาไปดูรีวิวนะครับสำหรับเจ้ารีโวตู้ทึบคันนี้นะครับ หลังจาก remap สเต็ปใช้งานกันแล้ว ไปดูว่ามีคันเร่งมีเด้ามีอะไรไหมนะครับ อันนี้ก็จะแซนไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้างหลังเป็นเครื่องมือแอร์ของลูกค้านะครับ เดี๋ยวของลูกค้าจะเกิดการชำรุดนะครับ
รถตู้ทึบ
ใช่นะครับตู้ทึบ
ขนแอร์
ใช่ครับลูกค้าเป็นช่างแอร์
อ๋อ
บอกเร่งแซงไม่ค่อยทันใจพี่จัด remap ให้หน่อยจะได้เร่งแซงแบบทันใจ ก็คันนี้ อยู่ในงบราคา 4,500 บาทนะครับรีโวนะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าคันเร่งยาวไปเลยนะคะ แล้วก็เสียงมันแทรกเข้าไมค์นะคะ มันเป็นเสียงแบบแซดแซดก็เลยปิดเสียงไว้นะคะ สเต็ปนี้เป็นสเต็ปใช้งานของรุ่น Revo นะคะ พร้อมจบอยู่ที่ 4,500 บาทไม่กระเด้านะคะ
บาท คะ
สามารถเลือกได้ว่าจะเอาควันไหมไม่เอาควันก็สามารถแจ้งช่างได้เลยหน้าร้านเราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
พิกัด
ทุกคนแยกวาปีปทุมติดกับม้ากัดยางที่สนใจก็สอบถามมาได้นะค
ตี พี่
สนุกแน่นอน
ะ
เหยียบแซงเมื่อไหร่ก็อุ่นใจนะครับสำหรับสเต็ปใช้งานนะครับ ขับง่ายครับคันเร่งไม่กระเด้านะครับ
รีโวเริ่มต้นเท่าไหร่นะ
รีโวเริ่มต้นที่ 4,500 บาทนะครับ
ไม่มีโปร1,500หรอ
ไม่ทำไม่ได้นะครับ 1,500 บาททำไม่ได้นะครับ คือตั้งแต่รับงาน remap ก็ทำราคานี้มาตลอดเลยนะครับ 4,500 บาทนะครับ
ทำหลายอย่างไม่ได้ทำแค่เทอร์โบ
ก็ทำได้หมดทุกอย่างครับอินเตอร์เทอร์โบ remap แก้วาล์วนะครับ
อันนี้หน้าร้าน โอเค
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วส่งงานลูกค้าได้เลย
โอเคครับ